ลิเวอร์พูลแปะราคาค่าตัวเฮนเดอร์สัน หลังได้รับความสนใจจากซาอุ ลิเวอร์พูลเป็นข่าวต้องการค่าตัวจอร์แดน เฮนเดอร์สัน มิดฟิลด์กัปตันไม่เบาที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ แม้เยอร์เก้นคล็อปจะเปิดไฟเขียว ให้นักเตะย้ายไปโกยเงินมหาศาล ในโปรลีกซาอุดิอาระเบียแล้วก็ตาม การย้ายค่ายของเฮนโดค้างเติ่งล่าช้ากว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์พอสมควร เมื่อมีรายงานว่าคล็อปอนุมัติการย้ายออกของกัปตันทีมรายนี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเปิดทางให้นักเตะไปรับค่าตัวสุดโหด สัปดาห์ละ เจ็ดแสน ปอนด์ หรือปีละ สามสิบหก ล้านปอนด์ กับทางอัลเอติฟัด อัลเอติฟัดพร้อมจ่ายค่าจ้างให้กับเฮนเดอร์สันในหลักนี้อย่างสบาย หลังจากจ่ายจ้างกุนซืออย่างสตีเวนเจอราร์ดสูงถึงหลัก สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี หรือตีเฉลี่ย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์มาแล้ว อย่างไรก็ตามการเจรจาของสโมสรต้องใช้เวลาตกลงกันนานพอสมควร เมื่ออัลเอติฟัดหวังได้ตัวแบบฟรีๆหรือจ่ายราคาเบาที่สุด เท่าที่เป็นไปได้ ขณะที่ลิเวอร์พูลตั้งราคาขายเอาไว้ ยี่สิบ ล้านปอนด์ เมื่อเฮนเดอร์สันยังเหลือสัญญากับทีมอีก สอง ปี ด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวคนดัง ก็ย้ำอีกครั้งว่าไม่มีทางสำหรับการย้ายแบบฟรีๆ อย่างที่อัลเอติฟัดคาดหวัง ดังนั้นการเจรจาจะดำเนินต่อไป เพื่อหาจุดลงตัวที่ประนีประนอมที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ